Incendies ปริศนาเพลิงสงคราม เรื่องราวเริ่มขึ้นที่ประเทศแคนาดา เมื่อนาวานมาวานหญิงเชื้อสายตะวันออกกลางเสียชีวิตลงอย่างเงียบๆลูกแฝดของเธอ จีน และไซมอนเดินทางมาพบกับทนายประจำตระกูลผู้ถือพินัยกรรม ในพินัยกรรม นาวานเขียนจดหมายสองฉบับ ฉบับหนึ่งถึงพ่อของลูกอีกฉบับถึงพี่ชายที่พวกเขาไม่เคยรู้ว่ามีอยู่จริง ทนายขอให้ลูกแฝดเดินทางไปยังประเทศบ้านเกิดของแม่ เพื่อค้นหาความจริงและส่งมอบจดหมายให้ถึงมือ จีนเป็นฝ่ายที่ตัดสินใจเดินทางกลับตะวันออกกลางก่อน เธอเริ่มค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับแม่ของเธอจากมหาวิทยาลัย และพบว่าแม่ของเธอเคยเป็นนักศึกษาผู้ต่อต้านสงคราม และเคยตกหลุมรักชายมุสลิมคนหนึ่ง ทั้งที่เธอเป็นชาวคริสต์ เมื่อครอบครัวรู้เรื่องนาวานถูกส่งตัวไปอยู่ในหมู่บ้านห่างไกล และถูกจับแยกจากคนรักโดยเด็ดขาด เธอให้กำเนิดลูกชายคนหนึ่งในวัยสาว ซึ่งครอบครัวบังคับให้นำไปมอบให้สถานเลี้ยงเด็กกำพร้า จีนตามรอยแม่ไปยังหมู่บ้านห่างไกลที่เธอเคยอยู่ และได้รู้ว่านาวานกลายเป็นนักต่อสู้ใต้ดิน หลังจากหมู่บ้านถูกเผาและเด็กในรถบัสรวมถึงเธอเกือบถูกฆ่า เธอรอดตายอย่างหวุดหวิดและเข้าร่วมกลุ่มต่อต้านการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ นาวานกลายเป็นนักฆ่าเธอปลอมตัวเป็นสาวใช้ และลอบสังหารนายทหารผู้นำฝ่ายตรงข้าม จากนั้นเธอถูกจับถูกทรมาน และขังเดี่ยวในคุกนานหลายปี เมื่อไซมอนเห็นว่าจีนยังไม่กลับ และเริ่มเชื่อว่าพินัยกรรมอาจมีอะไรสำคัญ เขาก็ตามมาสมทบพี่น้องร่วมกันสืบจากนักโทษนักข่าวเก่า และผู้คุมเก่าจนเริ่มได้ภาพชีวิตของแม่ที่แสนเจ็บปวดชัดเจนขึ้นทุกที และที่นั่นพวกเขาได้รู้ว่าในคุกนั้นเอง แม่ของเขาถูกข่มขืน และทรมานซ้ำๆ โดยทหารนายหนึ่งจนตั้งครรภ์และให้กำเนิดลูกชายอีกคนหนึ่ง สิ่งที่จีนและไซมอนไม่เคยรู้มาก่อน คือเด็กชายที่เกิดในคุกจากการข่มขืนนั้นไม่ใช่ใครอื่น เขาคือลูกชายคนแรกของนาวาน และยังเป็นพ่อของฝาแฝดด้วย ชายที่ข่มขืนนาวานในคุก คือลูกชายที่นาวานเคยตามหา เขาถูกจับฝึกให้เป็นทหารและนักฆ่าโดยไม่รู้ว่าแม่ของเขาเป็นใคร คำตอบจึงโหดร้ายและย้อนแย้งที่สุด พี่ชายของจีน และไซมอนคือตัวพ่อของพวกเขาเอง เมื่อความจริงทั้งหมดเปิดเผยจีน และไซมอนตามหาตัวเขาเจอใน